ใช่ดีธรรมดานะครับ ดีที่สุดแล้วก็เป็นที่เคารพของศิลปินรุ่นหลังๆและก็เป็นศิลปินที่น่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ พี่หนุ่มเทพบัญชาพบกับเขาได้เลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
อ่ะช่วงนี้
อ่ะช่วงนี้ครับฟังจากพระเอก
พบกับพระเอก
เศรษฐีสัตหีบวะเนี่ย
คนไหนคนเมื่อกี้ใช่ไหม
รวยมาก
ฟังจากพระเอกที่บัญชาหกสองครับ
ครับผม ฟังครับ บอกน้องๆด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ยัง ขอบคุณครับฟังจากพระเอกเทพบัญชาหอมหวนสอง
ครับผม
เป็นพระเอกตลอดกาลนะ
หนาวยังไม่หมดนะสลับไปสลับมาแล้วหนาวถึงกุมภาเลย
ครับผม ครับ
แต่มันรู้สึกจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ หนาวเริ่มเยือนมาแล้วน้อง
อ่ะปรบมืออีกสักหนแล้ว
พี่รำร้องเรียกน้องบัวลอย ใคร เล่าใครก็ไม่เมื่อคอยพี่ใจลอยไรอ้อยคงเหลือแต่สา น้องเจ้าไม่หันมาแล พี่ช่างแงหนาวแท้นวลปราง ลมหนาวเอ่ยข้าเคยกอดนางกลับอ้างว้างลมพาพัดนางสู่กรุง ไรอ้อยแห้งเช้า ของเจ้าไม่อยู่ ที่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยาคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่มไรอ้อยบุญน้อยนักหนา คงเชื่อชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห้งคาอ้อมแขนคอยแฟนกลับคืน
อาหนู ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจนะครับแล้วก็รางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ศิลปินของเรารับเชิญมากหน้าหลายตาเลยครับอาหนุ่ม
สงสัยจะหมดผมเป็นคนสุดท้ายแล้วนะไม่มีแล้วเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
ไม่เห็นใครแล้ว ไรอ้อยแห้งเขาเพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยาคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่ม ไรอ้อยบุญน้อยหนักหนา
ขอบพระคุณนะครับผม
คงชั่วชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห้งคา อ้อมแขนคอยแฟน กลับคืน
ขอเสียงตบมือให้กับพี่หนุ่มเทพบัญชาหน่อยนะครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณแฟนคลับของผมที่ยัง เมตตาสงสาร
สวัสดีพี่เล็กพี่แป้นนะครับผมสวัสดีนะครับ
ใครนะใครนะพี่แป้น
พี่แป้นพี่แป้น
อ๋อขอบคุณครับพี่แป้น ก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับที่ยังเมตตาติดตามมาเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมทุกๆปีไป
ครับผม
ก็สลับกันไปบางคนก็ติดงานก็สลับคนนี้มาไม่ได้คนนี้มาได้ ก็ขอบคุณพระคุณนะครับ อาจารย์พยงมาจากซอยเรวดีขอบคุณ เค เอ็น มาจากบางบัวทอง
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์นวลมาจาก วงเวียนพระรามห้าขอบคุณคุณลำพามาจากวัดตะเคียนพระรามห้าขอบคุณคุณน้องเดียมจากพระรามสองขอบคุณคุณฉลวยนะครับฝากรางวัลมา เมื่อกี้ลืมบอกแฟนคลับ ว่าพี่ฉลวยฝากรางวัลมานะครับขอบคุณมาก
ครับผม
ก็เป็นประจำทุกปีนะครับที่ พระเอกอาทิตย์สนมเอก
ครับ
จัดงานไหว้ครูที่วัดในสองวิหารทุกๆครั้งไป
ครับผม
ทุกๆครั้งที่จัดก็จะมีดาราเชิญมาสลับหน้าสลับตาบางคนก็ติดงานกันก็มาไม่ได้
ครับผม
ก็ แล้วก็ คุ้มค่าครับเพราะว่ายังไงก็มีรับเชิญมาแน่นอนจะมากจะน้อยก็แล้วแต่บางปีนะครับ ก็ไม่ผ่านมาเมื่อไม่นานก็วันเกิดไม่ใช่เหรอ
ใช่วันเกิดครับธรรมดาจะจัดตรงกับวันเกิดไงทีนี้ลิเกไม่ว่างไงก็เลยต้องเลื่อน
โอ้ช่วงนี้เป็นช่วงลิเกหน้างานเหมือนกันนะครับ
ช่วงหน้างานใช่ นะครับก็ยังมีอีกหลายพระเอกที่ร่วมทำการแสดงลิเกที่ไม่ได้ออกมาร้องเพลง
เออที่ไม่ร้องเพลงก็แสดงลิเกก็อีกหลายท่านนะครับก็
ครับผม อีกหลายท่านนะครับ
นั่งชมไปเรื่อยๆนะครับสบายๆก็คล้ายวันเกิดผ่านมาก็ขอให้น้องอาทิตย์นะครับเออ
ครับ ครับ
เป็นวันดีนับตั้งแต่ปีใหม่เลยเกิดเดือนมกรานะ
ครับ
ทั้งปีใหม่ทั้งวันเกิดก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในด้านแสดงลิเกนะครับ แสดงที่ไหน หรือจะปิดวิกที่ไหนก็ขอให้มีคนดูคนชอบคนเมตตาสงสาร แล้วก็แสดงและเป็นที่ถูกตาถูกใจ ให้ท่านผู้ชมที่จะจัดงานอะไรก็แล้วแต่ช่วยหาลิเกไปประดับเกียรติทำการแสดงลิเกจะได้มีรายได้กัน ท่านหาคณะอาทิตย์ไป ลิเกลูกน้องในคณะก็อีก ยี่สิบสามสิบ ชีวิตก็จะมีรายได้ เพราะปัจจุบันนี้ลิเกนะครับ ทั่วๆไปงานจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ลิเกจะมีงานเยอะก็อยู่ที่ลิเกคณะที่ดังจริงๆแค่ไม่กี่คณะ แต่อีกลิเกอีกหลายร้อยคณะ ไม่ค่อยมีงานแสดงครับ ก็จำเป็นต้องปิดวิกไลฟ์สด ขอความเมตตาขอมาลัยน้ำใจจากท่าน ถ้าหากชมลิเกคณะใดแสดงเปิดไลฟ์สด หรือแสดงใกล้บ้านโปรดไปช่วยนั่งเชียร์ ช่วยซื้อพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้กับลิเก เพื่อชีวิตที่อยู่รอดนะครับ ลิเกจะได้อนุรักษ์ไปอีกนานแสนนานครับผม ก็วันนี้ก็ขอให้ เพิ่งขึ้นปีใหม่นะครับ ปี สองห้าหกแปด ก็ขอทุกท่าน ผู้ชมทุกท่านที่มาคืนนี้และชมทางไลฟ์สด ประสบแต่ความสุขความโชคดี จะมุ่งหวังทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับพระเอกเทพบัญชานะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ก็ขอความกรุณาหนูๆน้องๆด้วย
จ้าจ้า
เวลาเดินหรือกระโดดนะครับ ให้รบกวนระวังสายเชือกทางกล้อง เดี๋ยวจะเกิดการเสียหายได้
ครับ